สวัสดีครับผม HeartCreative นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับคุณตั้มแล้วก็พี่ชานนท์คุงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เออสวัสดีครับอ่าเออเออนะครับ มา
อืมอืมไหว้พระเธอลูกไหว้พระ
<laughs> อ่า วันนี้เราผมที่ผมมามาสอน trick แล้วก็สอนเคล็ดลับวิธีการเล่น Terraria เบื้องต้นแล้วก็เบื้องเบื้องสูง แล้วก็เบื้องกลาง แล้วก็เบื้องต่ำนะครับ
เบื้องต้นแล้วก็เบื้องปลาย
อ่า เริ่มแรกนะครับ เราก็เอ่อตัดไม้กันครับ รวบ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 ไม่
เอา cursor cursor ไปที่ต้นโคนนะ
ไม่เก็บไม่ได้วะแม่ง lag นะครับทำไมแม่งถึง lag วะ
trick แรกที่จะสอนก็คือ ถ้าจะเล่น co-op กันนี้ เน็ตต้องดีครับ
<laughs> ใช่ครับ เออ เน็ตต้องดีครับอืม
ไม้แม่งร่วงเต็มเลย
แล้วพี่ชานนท์ทำอะไรเนี่ย ยืนอยู่เฉย
ผมแหลกไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ๆเออเหรอครับ
เส้นมาม่าติดคอกูเลย อย่าลืมลงนะ คลิปนี้โคตรฮา
มันแหลกโอ้โหดูพี่ชานนท์แม่ง หมากับไม้เลยสัส ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไม้ท่วมหัวมันเป็นแบบนั้นอ่ะมันตีตลอดเวลา
ไอ้เหี้ย
เขาเรียกว่าเบื้องปลายเว้ยเบื้องปลาย <laughs> ไม่ใช่เบื้องต้น
คือใกล้จบคลิปแล้ว ไอ้เหี้ย แม่งเฟลอ่ะ
โปรเจกต์เริ่มต้นและโปรเจกต์สุดท้าย
แม่งยังเฟลอ่ะ
อย่าลืมเขียนเข้าไปในคลิปนะว่าเป็นเป็น teaser
แม่งมีแต่ teaser อย่างเดียวไง โอ้โหแม่ง เอาเฮียฆ่ามันไม่ได้เลยวะ พี่ชานนท์แม่งเดินไปไหนตอนไหนแล้วแน่เลย เข้าเลสครับ เข้าเลสแล้วก็ ไม่ พี วี พี มาเข้าเลส เลสปาร์ตี้ Terraria ก็จะมีปาร์ตี้อยู่ด้วยนะครับ ปาร์ตี้ก็จะเป็น เอ่อ มีสีขาว สี สีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงิน สีขาวคือเป็นพวกที่ไม่มีปาร์ตี้นะครับ เราจะจอย เอ่อ เห็นไหม is no longer on a party
ปาร์ตี้นี้มีเบียร์กินไหม
เฮีย stun สิบวิเลยสัตว์
ไม่มันมันเกิดจากอาการแหลกไง
เออ ซึ่งเออ
เข้าใจใจมันเป็นมุกแหลก
ไอ
มุกกระตุก
เออ อ่า ซึ่ง เอ่อ home นี่รูปบ้านนี่ก็คือจะเป็นแบบ จะบอกคอยบอกว่าจะมี มี เอ็น พี ซี อยู่บ้านเรากี่ตัวนะครับ เราสามารถดูได้ แล้วสมมุติเรามีบ้านแล้วอ่ะ เราสามารถเอา เอ็น พี ซี เนี้ยไปอยู่ในบ้านได้ เนี่ยกดรูปเนี้ย แล้วก็คลิกตรงบ้านครับ แต่ แม่งไม่มีบ้านเห็นไหม มันก็บอกว่า this not where housing คือยังไม่มีบ้านนะครับ เราต้องสร้างบ้านก่อน โดยจะให้พี่ชานนท์รับหน้าที่ในการสร้างบ้านนะครับ <laughs> แล้วไอ้ปาร์ตี้นี้ปาร์ตี้มันก็ไม่ต่างอะไรกันนะครับ ก็แค่แบ่งแยกกัน ส่วนพีรูปดาบสองดาบนี้ก็คือกด พี วี พี ก็คือจะฟันกันนะครับ เอ่อ คุณตั้มลองจอยอยู่ปาร์ตี้น้ำเงินครับ กดดาบกดดาบ เออ นี่ครับก็จะ
คุณจะให้ผมคุณจะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ครับ
ให้ผมสร้างบ้านเหรอ
อ่า นี่ก็จะตีกันได้เห็นไหมครับ เนี่ยตีตีกันโอ้โอ้ยพอพอพอ อ่า แล้วจะเลิก พี วี พี ก็นี่ครับ แต่กดอีกกดรัวๆไม่ได้นะครับ กดย้ำเลิกย้ำเลิกไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ กดอีกไม่ได้ เนี่ย มันต้อง
มัน
รอครับ มันต้องรอเวลานะครับ
มันรอไม่ได้ซอมบี้ออกอะ
คุณคุณจะให้ผมสร้างบ้านแล้วทำไมต้นไม้มันไม่เห็นเข้าตัวผมเลยเนี่ย
ได้ไปล็อกตัวเปล่า ไปล็อกด้านซ้ายบนน่ะ กด unlock กด
ไหลซ้ายบนไหล
ซ้ายบนเป็นรูปล็อกอ่ะ กดตรงช่องเก็บของอ่ะ ผมว่าเราควรจะสร้างบ้านได้แล้วนะอันเอง <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งเฟลสัตว์อะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเอาขังนี้ตายแล้วกู
<laughs>
เล่นเลยสิ ช่วยกูด้วย
โอ้โอ้ นะครับ ผมก็จะรับหน้าที่เป็น เอ่อ พิธีกรนะครับ เดี๋ยวผมเป็นผู้หญิงนะครับ เอ่อ ผมเปราะบางนะครับ เออ อู้ อู้ อยู่ได้นะครับ น่ารำคาญ
ตอนนี้ผมรู้สึกปลอดภัยแล้วฮะ
พี่ชานนท์เข้ามาดิครับ โห หัวกระต่าย กูรู้เรื่องเลย ซอมบี้มาแล้ว
<laughs> ผมปลอดภัยแล้วฮะ เออเอ้ยโห
Trip and Trick
ทำได้แล้ว
ทำอะไรอ่ะ
เก้าอี้
อ๋อ เอ้ย ชานนท์คุงมาแล้ว สวัสดีครับ ชานนท์คุง
อืมอือฮึ
<laughs> ทำไมต้องกินชาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อผมไปกินน้ำมา
อ๋อครับ เราไปกินเล็บใหม่ครับ ชานนท์คุง
อืม
ชานนท์คุงมาช่วยทางนี้หน่อยครับ มาช่วยปราบซอมบี้หน่อย <laughs> พี่ยืนอยู่เฉยๆทำไมครับ ไม่แน่ซอมบี้อาจจะมาทางขวาก็เป็นได้นะครับ นั่นไงกูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยพูดไม่ทันขาดคำ โอ้ย fuck ไอ้เหี้ยแม่งโดดข้ามมาได้ ไอ้สัสน้อง อ้า ไอ้เหี้ย
นายนายสู้อย่าง
เฮ้ย เฮ้ย ช่วยโปรหน่อย โอ้ แม่งมากันสามตัวแล้ว
เอ้ยโอ้โห
บาย พี่ชานนท์ <laughs> ลิฟชานนท์คุง เป็นไงโหดปะล่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากเราสร้างบ้านเนี่ย เราก็ต้องสร้างผนังนะครับ หลังจากเราสร้างบ้านได้แล้ว ผนังก็จะอยู่ตรงส่วนนี้นะครับ เออ เกมนี้ก็จะเหมือนกับ Minecraft นะครับ แต่มันเป็นภาพ สอง ดี นะครับ ก็ไม่ต่างอะไรจาก Minecraft สักเท่าไหร่ แต่ของจะเยอะกว่า แล้วก็ภาพก็จะต่าง แค่นั้นเอง ซึ่งตัวเกมมันก็มีบล็อกบล็อกเหมือน Minecraft นิดหน่อย การเหวี่ยงดาบ การมีธนู การคราฟ Minecraft เวลาคราฟของนี่จะวางวางเรียงเรียงนะครับ แล้วให้ไปดูสูตรการคราฟหรือสูตรการอะไรแบบนี้เราต้องเรียนรู้เองจากอินเทอร์เน็ตหรือจากการบอกเล่ามันจะไม่มีบอกในเกมนะครับ ซึ่งแต่ Terraria เนี่ยนะ
คือหมายถึงว่ามันมีโต๊ะ craft แต่ไม่ต้องเรียงของตามช่องอ่า
เออ มันไม่ต้องเรียงของตามช่อง ก็คือ
แค่มีของแค่มีของในตัวครบตามเงื่อนไขในการ craft ก็จะ craft ทันทีเลย
เออ แล้วมันก็
อ่า
เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ
<laughs> อะไรเนี่ยโอ้โหนี่มัน channel คุณนะโอ้โห
เออ เออ ผมขอโทษครับนะ ทีหลังผมจะไม่ทำ ทำแบบนี้อีก
การบ้านอ่ะทำด้วยการบ้านอ่ะ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนดูตอนนี้เขาให้อภัยนายแล้ว
อ่าครับ นี่จริงอ่ะ เออจริงอ่ะ ไอ้เฮียซอมบี้เข้ามา แม่งอยู่แต่ข้างล่างกันไงวะ ดูแม่งเคาะประตูดิ
เรายุทธศาสตร์ด้วย
ให้ ดูให้ผมอยู่คนเดียวนะครับ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ใจเด็ดเดียวเหมือนพระเจ้าตากเลย
ปล่อยให้นิวยืนคนเดียว
ยุทธศาสตร์ เขาเรียกว่าคุมเชิงคุมเชิง
แม่งโคตรเหงาอ่ะ แม่งอโลนสัตว์อ่ะ เย้ดมีแบบตุ๋ยข้างล่าง
อ่า Terraria เนี่ยจะมีความต่างจาก Minecraft ตรงที่อุปกรณ์ไม่มีเสียหายนะครับ
ใช่ใช่ อันนี้ก็เยี่ยมไปอย่าง
แม่ง มึงตีไปเถอะไม่ไม่พังอ่ะ
เออครับ
นั่นเรื่องของการซ่อมของก็จะไม่มีนะครับ
ใช่ครับ
ตีบวกได้ไหมตีบวก
ไม่ได้ครับ ตีบวก
อ่าตีบวกไม่ได้ครับครับสิ่งครับ
ไม่มี
item ใหม่ได้อย่างเดียว
เกมนี้ก็จะต่างตรงที่กับ Minecraft ตรงที่ว่า คือมีการปลดล็อกโหมด นะครับ อะ Minecraft ไม่มีนะ ปลดล็อกโหมดต่างๆอะ ซึ่งถ้าเกิดเราปลดล็อกโหมดแล้ว คือแบบ ตอนนี้ Terraria มันอัปเดตคือปลดล็อกได้แค่สองโหมด โหมด hard นะครับ โหมด hard ปลดล็อกจะปลดล็อกยังไงก็ปลดล็อกง่ายๆครับ เราให้เราไปฆ่าบอส เอ่อ ในนรกครับ เป็นบอส วอลอะไรสักอย่างนะครับ วอลอะไรวะ <laughs> เป็นเหมือนเป็นเหมือน
ไม่รู้ไม่ไม่เคยเล่นถึงสักทีอะ
เป็นเหมือนบอสลูกตาครับ คือวิธีเรียกบอสก็จะมี ก็จะเรียกง่ายๆนะครับ คือให้เราไปฆ่า เอ่อ ตัวที่มันบินอยู่ในนรกอะ หรือเขาเขาเรียกกันว่าอะไรไม่รู้อะ แต่ที่รูปร่างเหมือนกากอยอะ ก็พอไปฆ่าแล้วอะ มันก็จะ drop ตุ๊กตาวูดูมา เราต้องเลือกฆ่าด้วยนะครับ เลือกฆ่าตัวที่มัน ขามันเกี่ยวกับตุ๊กตาวูดูอะ เออ นั่นแหละ พอเราฆ่าแล้วมัน drop ตุ๊กตาวูดูแล้ว เราก็ เออ โยนตุ๊กตาวูดูในลาวานะครับ ลาวา ต้องอยู่ในในนรกนะครับ ถึงจะ ถึงจะเรียกมันออกมาได้ อ่า แค่ ก็บอกเล่าไปละ พอเราฆ่าบอสนั้นเสร็จแล้ว โหมด hard ก็จะเปิดนะครับ ก็จะมีบอสใหม่ๆมาอีก
จริงๆจริงๆบ้านบ้านก็ไม่ได้มีแบบบังคับเนาะตามใจเลยก็คือขอให้สร้างเป็นกรอบสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมก็แล้วแต่
ใช่ แล้วก็ วางผนัง
อ่าวางผนังอ่ะวางโต๊ะวางเอ่อวางโต๊ะครับครับวางโต๊ะครับ
ตั้มคุงก็จะเป็นคนวางวางผนังใช่ไหมตั้ม
ครับสิ
<laughs> คุณชานนท์ครับ เอ่อ ช่วย
มีอะไรครับ
ช่วยมาเข้าปาร์ตี้เลสหน่อย ประโยชน์ของการเข้าจอยเข้าปาร์ตี้นี่ก็จะได้รู้นะครับ ว่าตำแหน่งของเราเนี่ย แล้วก็ตำแหน่งของเพื่อนเราอยู่ตรงไหน เพื่อนเราก็จะรู้ด้วยว่าตำแหน่งของเราอยู่ตรงไหน มันเป็นการง่ายที่จะเดินไปหา
ครับตอนนี้รอโต๊ะคราฟอย่างเดียว
แต่จะให้ผมคราฟเก้าอี้มาทำเพื่อ
เอออย่างเงี้ยสวยละตอนเนี้ยผมรอโต๊ะคราฟอย่างเดียวเนี่ยจะได้คราฟผนังสักทีเนี่ย
ก็นี่ไงตัวครับ
ผมหมายถึงโต๊ะคราฟ
โต๊ะสุภาพอะ
พูดแบบทุพูดแบบสุภาพอะโต๊ะคราฟ ไม่ใช่โต๊ะคราฟอะโต๊ะที่เขาคราฟผนังอะนะฮะ
ก็ไอโต๊ะนั้นแหละเนี่ยเนี่ยโต๊ะเนี้ยเนี่ยโต๊ะเล็กๆเนี่ย
โต๊ะโต๊ะตัวเตี้ย
ก็นี่ไงเนี่ยยืนบังอยู่เนี่ยตั้มเนี่ย
<laughs> อุ้ยมองไม่เห็นอ่ะ
ๆไม่เห็นอะ
ตั้มเดินออกไปดิ
เก่า เอา
ไม่เห็นอะ
ตัว
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นอะ
แม่งตุกสัตว์เลย แม่งตุกแหนมสัตว์อะ
ตุกเหนียว
ทุบหัวทุบหัว
มีใครบอกเรื่องของการสร้างท้อนหรือยัง
สร้างทอสเหรอ
มีใครพูด อ่า
ก็คือการสร้างทอสก็จะให้เราไปฆ่าสลามนะครับ เราก็จะได้เจลมาแล้วเอาไปสร้างทอส เราต้องมีไม้ด้วยนะครับ ในการประกอบส่วนผสม เพื่อที่จะปรุงปรุงคนๆนะครับ ใส่คนๆหมุนๆไปก็จะได้ทอสออกมา เหมือนเขย่าโคล่ามาร์กอะครับ
อืม
เออ เหมือนเขย่าสามสามหนึ่งศูนย์ได้โฟนออกมา อะไรแบบอะไรประมาณ
อืม แล้วไป
เออเราไป ผนังกูค้ามาสองร้อยแม่ง ใกล้หมดแล้วเนี่ยอ๋อ
เลย
ไม่มีค้อนด้วยสัตว์เลย
user ไหนที่กำลัง กำลังดูเกมนี้อยู่นะแนะนำให้เล่น female นะครับ
ใช่ครับ
คอนคอน
อ่าเล่น female ก็
เพราะว่า
จะแบบว่า เออ เธอเธอขอของหน่อยดิ เธอ อะไรแบบนี้นะครับ ก็เขาก็จะให้ให้มาครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ มันอยู่ตรงเสียงใช่ไหม เอ
<laughs>
อ กูว่าละ นี่ครับ
ว่าละ
อ่า เสียงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออจะทำให้เกมนี้มีความสนุกสนานนะเปิดลำโพงดังๆนะครับเล่น
เปิดลำโพงดังๆเออ
ให้พ่อแม่ได้ยิน
เล่นให้พ่อแม่ได้ยินนะครับ อย่าเพิ่งโดนอะไร อย่าเพิ่งไปตีอะไรนะครับ ต้องเปิดลำโพงดังๆก่อนนะครับ ถึงจะไปตีได้
อ่า
อ่า แล้วเดี๋ยวเราผมเข้าดันเจียนก่อน ไปหาใยแมงมุม นี่ครับ นี่คือใยแมงมุมนะครับ ใยแมงมุมก็จะคราฟชุด สวยๆ แล้วก็ ธงต่างๆ อะไรแบบนี้ได้ นะ อ่า อันนี้ก็ อ้าวสัตว์ แล้วแร่นี่ก็คือมันแร่มันก็จะมีหลายแร่มากเลย จำไม่ได้แล้วเนี่ย มี iron iron ore
เอาเอาเป็น <coughs> เอาเป็นว่าเรื่องแรกเนี่ยเดี๋ยวเก็บมาได้ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยมาบอกแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง
เออ ใช่ครับ ตอนนี้ผมกำลังขุดแร่อยู่
มัน มันเยอะมากอันนั้นคือทองแดงป่ะที่ที่หาเนี่ยหรือว่าไอรอน
ทองเอ้ย เหล็ก เหล็ก
เหล็ก
เหล็กครับ เหล็ก เหล็ก
เหล็ก
เหล็ก
ผมไม่เหล็กนะครับ
ผมเหล็ก แต่ผมเหล็กอะ
อืม
<laughs> ผมใหญ่นะ อันนี้คือ iron iron อีกแล้วนะครับ เราได้ iron มา ปกติแร่ที่หาง่ายที่สุดคือแร่ทองแดงนะครับ ง่ายสัตว์เลย ง่ายจนไม่อยากหาแล้วอะ
แต่ว่าถ้าถามว่าเหตุผลที่เราจะต้องหาแร่ทุกๆอันเนี่ย ก็เป็นการต่อรองราคากับ เอ็น พี ซี เวลาเราซื้อของเนาะ
ใช่
เอาไว้ขายนะครับเอาไว้ขายเพราะว่าที่มาของไอเทมต่างๆก็ไม่ใช่มาจากการคราฟอย่างเดียวมาจากการซื้อขาย
แล้วก็เงิน เงินก็จะ drop มาจากพวก monster ที่เราฆ่าด้วย
แล้วก็มาจากการเอ้ยแต่ผมสงสัยอย่างว่าดินกับหินนี่ขายไม่ได้เนาะ
เออ ใช่ ขายหิน ขายหิน
ขายหินขายดินถ้าขายได้นี่รวยเลยอะ
พี่ชานนท์ขายหินป่ะครับ
ร้ายนะเราเนี่ย
<laughs> อะไร ก็แค่ถามว่าขายหินเปล่า
ไม่ครับไม่ขายครับ
เออ อ๋อ
ไม่มีใครรับซื้อครับ
เอาพี่ชานนท์ไม่มีหินไม่ใช่เหรอ หินบี อืม ไป โอ้ยผมได้เห็ดมานะครับ เห็ดก็สามารถ สามารถกินได้
บอกไปที่ว่าแดกแค่นั้นน่ะ
เออ แดกไง แดกงำเนี่ย เห็นไหม มันก็จะเพิ่มไลท์เรา สิบห้านะครับ
ก่อนจะกินก็ใช้สูตรของพี่ออยนะครับ
ใช่ครับ แดกแม่ง เออ อยากจะบอกว่ายา ยาแต่ละอย่างเนี่ย craft ได้นะครับ craft ง่ายๆมากเลย นี่ สมมุติเราเจอ bottle มาใช่ไหม bottle ก็จะ craft จากทราย จากกระจก กระจก จากทรายแล้วก็เป็นกระจก เอ้ย แร่นี้อีก นี่คือแร่ แร่ copper ก็คือแร่ทองแดงแค่นั้นแหละ เออ นี่ก็ copper bar อันนี้เราได้ glowing spear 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 เออ หอก เราได้หอก แต่ไม่หัก แล้วก็ shuriken shuriken ก็คือ shuriken ก็คือดาวกระจาย
จูริเคนไม่ใช่ท่าไม่ตายของริวเหรอ
อ่า แบบ <laughs> นั่นมันโชริวเคน
โคตรแก่อะ ไม่รู้เด็กสมัยนี้เขาเล่นป่ะนะ
อันนี้ อ่า
Street Fighter เนี่ย
Street Fighter เออผมเล่นอยู่ ผมเล่นอยู่แต่ไม่ไม่ค่อยรู้จัก
เอาเล่นอยู่นะแล้วแล้วท่าชูริเคนยังโอเคอยู่ฮะ
เออ ไม่ค่อยรู้จักอะไรมากเท่าไหร่หรอก ก็เล่นเล่นไปก็สู้ๆไป
อ่า อ่าโอเคแล้วไป
ยานี่ก็จะแบบหาง่ายๆครับ ยาบางยา บางตัวนะ บางตัวก็หายาก มันจะ drop ตาม dungeon แต่ถ้าเกิดเราอยาก craft เองเราก็ต้องเราก็ craft ได้นะครับ เห็นโต๊ะใหญ่ๆนี่ไหมครับ
รู้รู้รู้ไหมเนี่ยว่าคุณรู้ไหมว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็นโต๊ะโต๊ะคราฟเลยเนี่ย
เห็น เออช่าง <laughs> ก็ craft มาเลย อ่า นี่นี่ครับ นี่คือโต๊ะโต๊ะใหญ่ๆครับ เราก็วางขวด bottle นี่ครับ เราก็สามารถ craft ยาได้แล้ว นี่เรา craft เลือดง่ายๆครับ ใช้เห็ดกับเจลแล้วก็ bottle มา craft นะครับ นี่เราก็จะได้เลือดมาหนึ่งป๋อง
เอางี้ถ้ามันแหลกนี่ก็ง่ายมาก ดิส
disconnect ออกไป แล้วไงต่อ
เข้าใหม่
เออ เข้าใหม่
ปั๊บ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 
เกมหลุดเลย ใครแม่งว่างถังดินวะเนี่ย
ผมนี่แหละผมผมเป็นพวกโรคจิต
อ๋อ เห็นอะไรไม่ได้ว่าง แล้ว
คือคือแบบเป็นคนชอบ
อ่า เด็ก เด็กๆจำไว้เลยนะครับ ว่าเน็ตกากนะครับ อย่าเพิ่งพูดนะครับ เออ นะครับ อ่า ทำไมถึงปลูกต้นไม้ตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันมีผนังกั้นอยู่หรือเปล่า เราต้องลองดู
User joined your channel.
สวัสดีมนุษย์ต่างดาว
อ๋อ เออ สวัสดีครับ
อ่าแนะแนะนำให้คนดูหน่อยได้ว่าใครคนเนี้ย
อ๋อ เออ พี่หมูครับ เป็นคนที่ หน้าตาดี
หน้าเท่าหน้าเท่าที่สุดใช่ไหม
อ่า อ๋อ ที่ปลูกต้นไม้ไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีหญ้านะครับ นี่ครับ เราต้องมีหญ้ามันถึงจะปลูกต้นไม้ทดแทนได้
บ้าหญ้าที่ไหนมันปลูกเป็นต้นไม้วะ
เออ สัตว์ <laughs> เออ ช่างมันเถอะครับนะ เออ เราปล่อยเลยเขาไปบ้างนะ เพื่อชีวิตที่ดีของเรานะครับ นะ
ผ่านเลยไปสินะ
ผ่านเลยไปก็หนองคาย <laughs> โทษโทษ จะไม่เล่นมุกนี้อีกแล้ว สาบานเลย อ่า
อย่าเล่นอีกนะมึงถ้ามึงเล่นกูจะตัดจูมึงทิ้ง
<laughs> โทษซัดแล้วพี่หมู อ่านี่ครับ อันไอ วิธีครับของนี่ก็จะง่ายๆ สมมติเรายืนตรงนี้ทำไมเราถึงคราฟพวกไม้พวกผนังไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ยืนตรงใกล้จุดที่คราฟ ก็ที่คราฟก็จะเป็นโต๊ะเล็กๆนี้เขาเรียกว่าโต๊ะคราฟ ซึ่งคราฟมันง่ายๆครับ เนี่ยครับ workbench เราเดินมาเนี่ยของมันก็จะขึ้นอย่างนี้ มันก็จะบอกว่าเราคราฟอะไรได้บ้าง พอเรายืนใกล้อันนี้ มันก็สามารถคราฟแร่นี้ได้ เขาเรียก เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอเตาอะเตาผิง อันนี้ครับ iron ไอ ไอไอไอที่ตีนะ ตี ตีเหล็ก นี่ครับ มันก็สามารถคราฟอุปกรณ์ถัง เอ่อ ธนูหรือไอดาบต่างๆได้ มันมีที่คราฟหลาย หลายที่ครับ ไม่ใช่เหมือน Minecraft ครับ Minecraft มีแค่โต๊ะคราฟโต๊ะเดียว แต่ Terraria มีที่คราฟหลายที่มากครับ
เอ้ยเหรอไอ้คาร์ฟนี่มันเหมือนปลาคาร์ฟป่าวะกินได้ป่าวะ
ทีหลังอย่าเล่นมุกนี้อีกนะ
เออเงียบกันทั้งห้องเลยไอ้เงียบไม่ใช่เงียบ
อ่าตั้มครับตั้ม
ครับ
ทำอะไรครับ
ขุดดินถางหญ้า
<laughs> ครับครับ ครับ ครับตั้ม เหี้ย
นี่นายทำอะไรของนายนะ
เปล่าเปล่าผมพันเองอะ
อ่า ผมอยากให้สอนทริคอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาคราฟของอ่าให้คลิกขวาของแล้วมันจะเป็นการคราฟแบบคราฟรวดเร็วนะครับคลิกขวา
อ่า ใช่ครับ
เวลา
แช่
เวลาคาบของต้องพูดคำว่าค่ะ
เนี่ยครับเนี่ยครับปรื๊ดเนี่ยครับครับอย่างรวดเร็วเลยครับปื๊ดเดียวครับไม่ต้องมากดคลิกซ้ายค้างปรื๊ดแบบนั้นไม่เอาครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แป๊บเดียวครับ
เฮ้ยผมไปนอนเฮ้ยผมไปนอนกันเลยครับ
ป่ะ ครับบายครับ
โอเคครับแคทเก็บไม่เหอะ
ก็พี่พี่หมูเป็นเอ่อสปอนเซอร์ของ channel ผมนะครับ สปอนเซอร์ใหม่ใช่ป่ะ
เป็นไอเดี๋ยวเป็นอย่างอื่นไม่ได้เหรอกาแฟเอ่อไม่ก็เลดี้บูธอะไรประมาณเนี้ย เงียบกันทั้งห้อง
ทีหลัง ทีหลังอย่าเล่นมุกนี้อีกนะ <laughs> ทีหลังอย่าเล่นมุกนี้อีกนะ
เดี๋ยวเล่นมุกทีไรไม่เงียบตลอดไอ้ยเงียบตลอด
เออ อ่าต้นไม้เราก็จะโตแล้วครับแต่เราอย่าเพิ่งตัดครับ
ผมไปนอนแล้วพี่
อ่าบายครับบายเอออย่าเพิ่งตัดนะครับรอให้มันสูงขึ้นนะครับเราถึงจะตัด
ไม่ครับผมจะตัดครับ
ซึ่ง เออ อย่าเพิ่งดิแคสเกมอยู่
<laughs>
User disconnected from your channel.
อ่า อ่า disconnect เลยเออกูขอโทษ
ยังไม่ไปเว้ย
ซึ่งชานนท์ คุงเขาจะเอ
User joined your channel.
อสาธิตค้อนนี่มีไว้ทำอะไรคือมีไว้ทุบทุบผนังครับกับทุบเฟอร์นิเจอร์ครับ เฟอร์นิเจอร์เออก็ คือ
User left your channel.
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์
เออสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ย
โทษครับผม fail
ว่าอยู่แล้วคำศัพท์ภาษาอะไร เราไม่รู้เรื่อง
เอ้ยโทษกูตึบกูไม่ได้นอนหลายวันเออโทษ
แป๊บแป๊บมากจนไม่ได้นอนสินะ
อ่านี่ครับนี่นี่คือสมมติเออนี่นี่อ่านี่ครับเห็นไหมพี่ชานนท์แม่งตัดไม้ทำไมใช้ขวานตัดเพื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ย
ใช้ค้อนนี่ค้อนครับ
เฮ้ยทุกคนเงียบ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 ทุกคนเงียบ
นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเงียบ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 
อะไรครับ
เงียบเงียบก่อนแป๊บนึง ฟังดีๆนะ
User left your channel.
ไอสัตว์ไอสัตว์ ไอสัตว์ ไอเหี้ย แม่งเอ้ยกูว่าละ แม่งอย่างพันอะจะลงไหมจะลงดันตอนนี้ไหมสลิปเลส
ว่าไงครับ
ไปลงดันกันไหมครับ
ไปครับลุยลุย
ไปไปทางขวาชานนท์คุ้ง
ยัง
ลงดันกัน
ยังครับผมยังสร้างบ้านไม่เสร็จยังลงไม่ได้
เสร็จแล้ว
ไม่เสร็จ
เสร็จแล้ว
ถ้าเสร็จมันต้องเสร็จจริงๆอย่างนี้ยังไม่เสร็จ
ไปครับไปลงดันกันตามคุง
ยังคุณลงไปก่อนก็ได้ลงไปก่อนก็ได้อยากลงก็ลงผม
เฮ้ยไอ้เฮียโอ้ยสลามแม่งโหดสัตว์อะ สลามตัวเล็กแต่แม่งโหดจริง พิงกี้นะครับ ชื่อสลามชื่อว่าพิงกี้ โอ้
เลือดร้อยห้าสิบ
มึงจะให้กูตายก่อนใช่ไหม ถึงจะพอใจ เรื่องตายนี่คือตายแล้วของตังจะตกนะครับ แต่ของไม่ตกไม่เหมือนไมน์คราฟ มันจะตามระดับความยากนะครับ ถ้าเกิดเราอยากให้ยากมากๆ ก็ตายแล้วของจะตกนะครับ
โอ้โอ้
ไอสัตว์กูจะตายละ ดื่มเลือดนะครับ ที่เราคราฟมา ไอ้เหี้ยนี่ เออ เออ แม่งสัตว์ตีแบบติดขี้เยสเยสแม่งมือชีพนี่ว่ะ โอ๊ย ตายนะครับ ตาย เรียบร้อยครับ สลิเวอร์คอน ได้ร้อยหนึ่งนะครับ อ้าว มืดแล้ว เราคงไม่ได้ไป เออ อะไรวะ ไม่ได้ไปดันเพราะมืดละ เอ้ย ช่องเก็บของ ครับ ช่องเก็บของ ครับไงวะ เฮ้ย ได้นาฬิกา อย่า อย่าเพิ่งคราฟเลยครับ แม่งเปลือง ไอจะถามว่า เอ็น พี ซี นี้มันมีประโยชน์อะไรหรอที่มาตอนแรกครับ เดี๋ยวผมจะบอกประโยชน์มันให้ดูครับ นะครับ เปิดประตูไปครับ อืม โอเค ปิด นะครับ
โคตรรักกันเลยอ่ะ
เออ
นะครับ แล้วก็ดูเขาตีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยสอนครับ
เขาคุยกันอยู่
อืมนั่นไง
แม่ง
แย่กันอยู่เนี่ยน่ารักเดียว
ไอ เอ็น พี ซี นี้ก็จะบอกกับเราว่า เออวิเราคราฟอะไรได้บ้างครับ ไอตัวปลานี่ เราก็เอาไอเทมมาใส่ เออว่ามันคราฟเป็นอะไรได้บ้าง ไอเทมเนี่ย นี่ครับ เราต้องมีจาน มีเห็ด มีปลานะครับ นะครับ มันก็สามารถ กินทำเป็นซุปได้ แล้วก็มาเพิ่มเลือด ซาด <laughs> เขาทำเพื่อใครอ่ะ นะครับ ตอน ตอนนี้ซอมบี้บุกเหมือนกันใหญ่เลยนะครับ